หนุ่มนักเตะเท้าไฟจากเมืองปากน้ำโพ แบงค์ ภาณุภัทร์ Mister star online 2021 ตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ หนุ่มแบงค์อายุ 18 ปีเท่านั้นเองที่ตั้งใจและมุ่งมั่นทำตามความฝัน ส่วนสูง 176 เซนติเมตร น้ำหนัก 66 กิโลกรัม จากหนุ่มน้อยนักฟุตบอลโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ สู่รั้วมหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร อนาคตอยากเป็นคุณครูและว่าที่ตำรวจ ซึ่งหนุ่มคนนี้ได้เปิดเผยเรื่องราวของตัวเองว่า เริ่มจากการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอยู่ในตำแหน่งประตู ซึ่งได้สร้างชื่อเสียง รวมไปถึงได้ทำกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นได้เดินถือป้ายงานประเพณีของจังหวัด หรืองานกีฬาเยาวชนระดับชาติ ทำให้เขานั้นมีแรงผลักดันในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพ รูปร่างที่ดีอยู่เสมอ และมีโอกาสในการเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้ จึงได้มีการพัฒนาเรียนรู้ควบคู่กันกับการเรียนอาชีพครูพละนั่นเอง ในส่วนของการเตรียมตัวน้องแบงค์ได้เล่าว่าตอนนี้น้องแบงค์เตรียมการฟิตหุ่นและทำการประชาสัมพันธ์ งานประจำจังหวัดช่วงเทศกาลตรุษจีน นครสวรรค์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ประกอบกับการฝึกฝนการเรียนรู้สังคมการเข้าสู่วงการในการประกวดเวทีใหญ่ๆ และการเตรียมความพร้อมในทุกด้านอยู่เสมอ จากเด็กขี้อายสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลก้าวสู่เวทีการประกวดระดับประเทศ ถือได้ว่าน้องแบงค์เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆเลย อย่างไรก็ตามสามารถคอยลุ้นคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มน้อยคนนี้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดโหวตทางแฟนเพจ Facebook Mr. Star Thailand แล้ว ก็สามารถเข้าไปโหวตเป็นกำลังใจให้กับน้องแบงค์ได้ และยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มคนนี้แบงค์ ภาณุภัทร์ Mister star online 2021 ตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพได้ ที่แฟนเพจ Facebook Mr. Star Thailand ได้เช่นเดียวกันครับ
เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ